บางคนก็ไปทางของความสงบ บางคนก็ไปทางของความไม่สงบ หลายๆคน ชีวิตมีความสำเร็จนะโยม มีความก้าวหน้า ในหน้าที่ของการงาน การงานทั้งหลาย สิ่งที่เขาได้มา ก็คือความภาคเพียรความขยันของเขา อาตมาเห็นบางคนมีเงินเดือนที่ดีนะ เป็นเงินเดือนที่เหลือใช้ หลายคน มีความสุข ในการใช้ชีวิต ไม่เดือดร้อนนะ คนเราเกิดมาเนี่ย ที่ไม่เดือดร้อนเนี่ย ก็เพราะเป็นบุญเก่าของเขา บุญเก่าของเขาทำมาดี มีการสร้างสมมาดี มีบารมีที่ดีนะ พอเกิดมาในชาติปัจจุบัน สิ่งที่สำคัญเขากลับมีความภาคเพียร ในปัจจุบัน มีความตั้งใจ ที่จะทำในกิจนั้นๆอย่างสำเร็จ ก็ทำให้เขาถึงเป้าหมายได้ ไหมโยมบางคน อายุยังไม่มากเลย แต่ชีวิตประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน อาตมาก็มอง ย้อนนะโยม ความสำเร็จ มันมีอยู่สองอย่าง เขาเรียกว่า ทางโลกเนี่ย คือความชื่นชมความก้าวหน้า ในหน้าที่การงานของเรา มีเงินเดือนที่ดี มีอิสรภาพที่ดี มีคนนับถือ ที่ดี หรือว่าเป็นคนที่ ไปไหนได้มีแต่คนยอมรับ อาชีพ อาชีพข้าราชการใช่ไหม มีสวัสดิการที่ดี เจ็บป่วยนี่เบิกได้ ไม่ต้องห่วง แต่อาตมาก็เคยสัมผัสใน ในชีวิตของข้าราชการ อาตมาเคยเป็นทหารเนี่ย อาตมาก็เห็น บางคน มีรถเนี่ย มีบ้าน มีปืน แต่หารู้ว่าสิ่งที่เขามี เขามีภายนอกนะทุกอย่างเพียบพร้อม แต่แท้จริงแล้วเขาเป็นหนี้ เขาต้องกู้หนี้มาเพื่อมาซื้อสิ่ง สิ่งที่เขาต้องการ ทำให้เราเห็นว่า ว่าชีวิตของคนเราที่ไม่มีหนี้นะมันมีความสุขมากกว่า ไม่มีคนคอยมาตาม เงินเดือนเหลือเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้น ไม่ต้องกังวล นะความสำเร็จนะหนทางของทางโลกนะ ก็เพียงไว้ ประดับเชิดชู วงตระกูลของตนเอง เอาไว้ ให้คนพูดถึง บางคนรวยเป็นพันล้านเป็นหมื่นล้าน มีเวลามากมาย ไม่ต้องห่วงเรื่องทำมาหากิน นะมีเวลาไปทำบุญ ไปเที่ยวต่างประเทศไปตีกอล์ฟ ไปว่ายน้ำ ทุกอย่างเขาจะทำอะไรก็ได้ แต่ทาง ทางหนึ่งที่พระพุทธองค์ว่า เมื่อใด เรามีการปฏิบัติธรรม เชื่อว่าเรากำลังเดินทาง ไปสู่โลกุตตรธรรมนิยม อันนี้คือเป็นธรรม ฝ่ายการปฏิบัติ หนทางมีอยู่ คำว่ามรรคนิยม เป็นหนทางนะ แล้วก็ข้อปฏิบัติเนี่ยก็คือ ทั้งแปดอย่าง ที่จะนำเราไปสู่ทาง ทางนี้เป็นทางเดียว แม้เราจะไม่ร่ำรวย เราจะไม่มีเงินทอง จะไม่รวยเป็นร้อยล้านพันล้าน แต่ถ้าเราได้มาปฏิบัติหนทางนี้นิยม ก็เชื่อว่าเรากำลังรวย กำลังมั่งมีกำลังสร้างฐานที่มั่นคงให้กับใจของตนเอง เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเสบียงเป็นทรัพย์ อาตมาเป็นคนยากจน ถือว่าปานกลางฐานะครอบครัว ก็ อยากจะได้อะไรนะก็ต้องเก็บเงินซื้อเอง โยมพ่อโยมแม่นะ เลี้ยงลูกมา ไม่ตามใจ ในความที่เรามีความพยายามเก็บหอมรอมริบในโยม ทำให้เรามีความอดทนไปในตัว อยากจะได้สิ่งนี้ก็ต้องซื้อต้องเก็บเงินหักค่าขนม แบ่งมา บางทียอมเดินนะโยม ไปโรงเรียนยอมเดินไป ขากลับก็เดินกลับบ้านไม่ยอมนั่งรถ กลัวที่จะเสียเงินเก็บเงินไม่ยอม พอมีเงินก้อนก็ไปฝากธนาคาร ทำยังไงโยมอยากได้อะไรเราก็ซื้อใช่ไหม ก็เป็น ความสุขเล็กๆน้อยๆนะโยมสำหรับอาตมา แต่พอโตขึ้นมาอาตมาได้มาศึกษา เรื่องอิทธิบาททั้งสี่ เคยได้ยินไหมโยมคำว่าอิทธิบาท หนทาง ที่จะพาเรานะไปสู่ความสำเร็จ ในทางด้านจิตใจนะโยม หนทางนี้ เริ่มต้นจากคำว่าฉันทะ มีความรักก่อนเบื้องต้น รักที่จะทำในสิ่งสิ่งนั้น คือเรียกง่ายๆว่าปรารถนาที่จะทำ ในงานที่เรากำลังมีความรับผิดชอบอยู่ ความพอใจความรักในสิ่งที่ทำเป็นเหตุของความสุขนะโยม โยมมาวัดโยมก็เต็มใจใช่ไหม มีความพอใจที่จะมา มีใครถูกบังคับบ้าง ไม่มีนะทุกคนต่างจะมากันทั้งนั้น ทุกคนมีฉันทะ ที่จะทำ นำข้าวปลาอาหารมา มาจัดมาตั้ง เพื่อจะที่จะถวายพระ มีความสุขไหมโยม มีความสุขเนาะ เราขณะที่ทำกับข้าวก็มีความสุข รู้ว่าจะมาวัดก็มีความสุข ขณะที่ได้ยกประเคนถวายพระก็มีความสุข เรียกว่าฉันทะนะโยมถ้าเรามีสิ่งนี้อยู่ในใจ เราจะทำงานสิ่งใดเนี่ย มันก็มีความสุขนะ พอเรามีความสุขตอนนี้ เราจะทำยังไงต่อดี ก็ต้องพยายามที่จะสร้างความสุขใช่ไหม ให้มันเกิดขึ้นเรื่อยๆ เกิดขึ้นบ่อยๆให้กับใจของตนเอง ที่เรียกว่าวิริยะนะโยม วิริยะแปลว่าความภาคเพียร หรือว่าความขยัน ความพยายาม ขยันที่จะเพียรเจริญกุศลอยู่บ่อยๆเพียรที่จะทำขยันอยู่บ่อยๆในบุญกุศลทั้งหลาย ในการทำทุกครั้งเราก็ต้องมีความอดทนนะ อาจจะมี สิ่งแวดล้อมอารมณ์อะไร สังคมเพื่อนรอบข้างอาจจะไม่เต็มใจ เราก็ต้องฝึกความอดทน ในความพยายามของเรา ไม่ท้อถอย ที่จะทำ บากบั่น อย่างอาตมาเนี่ย ถ้าทำอะไรแล้วตั้งใจ ถ้ากวาดเป็นไม้ก็ต้องกวาดให้ละเอียดให้สะอาด จิตที่มีความตั้งใจมีความพอใจมีความภาคเพียร มันจะเป็นกำลังให้กับเรานะโยม บางทีเหมือนเดิมว่า มันไม่มีอะไร แต่โยมรู้เปล่า ว่าสิ่งเหล่านี้นะ มันเป็นธรรมะ ที่เกิดขึ้นกับในใจของเรา เมื่อใจเรามีธรรมะ เราก็หาความสงบได้ใช่ไหม หาความสุขได้ทุกที่ นี่แหละโยมการปฏิบัติธรรมที่เราจะเข้าถึงสุขได้นะ ก็ต้องมาสนใจเรื่องจิตนะโยม การที่เราฝึกจิตนะ ก็ฝึกให้จิตมีผู้รู้ขึ้นมา พยายามระลึกรู้เอาสติมาคุมที่จิตบ่อยๆพยายามรู้ การที่เรารู้จิตเนี่ยเราก็ได้สมาธิไปในตัวนะ สมาธิก็จะเป็นสมาธิช่วงขณะหนึ่ง เป็นสมาธิขณะหนึ่งที่เรากำลังรู้สึกตัว เวลาเรารู้สึกตัวนะเราจะมีสมาธิ แต่ถ้าเกิดเราขาดความรู้สึกตัว เรามาวัด เราไม่รู้ความคิดของตนเอง จะเกิดอะไรขึ้น เราไม่รู้ร่างกายของตนเองนะ เคลื่อนไหวยังไงเราไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นโยม ตามได้ไหม เราก็หลงใช่ไหม พอเราหลงความคิดเราก็หลงกาย ถ้าเรารู้เท่าทันความคิดนะเราก็รู้เท่าทันกาย เนี่ยการที่เราฝึกจิตนะ ก็เพื่อให้เรารู้เท่าทันในความเป็นจริง ความเป็นจริงคืออะไร เพราะความเป็นจริงในปัจจุบัน อาตมาเชื่อได้ พวกเราเนี่ยโยมทั้งหลาย จิตนะหรือว่าใจนะไม่ค่อยได้อยู่กับสิ่งที่ทำ ใช่ไหม ทำไมถึงอาตมารู้เนี่ย ก็อาตมาผ่านมาก่อน กว่าอาตมาจะมาเป็นผู้รู้เนี่ย จะสร้างความรู้สึกตัวการเจริญสตินั้นนะอาตมาก็ผ่านมาก่อนว่า โอ้ใจของเราเนี่ย ไม่ค่อยอยู่กับกาย ใจของเราชอบไปอยู่ภายนอก ชอบไปหยิบเรื่องนู้นมาคิด ไปขุดคุยเรื่องเก่ามา นึกคิดอยู่ประจำบางทีก็ปรุงแต่งคิดไปถึงอนาคต คิดไปถึงพรุ่งนี้แล้ว คิดไปถึงเดือนหน้าแล้ว คิดไปถึงพรรษาหน้าแล้วนี่ นี่คือจิตนะ เนี่ยแหละ การที่เรามาดูจิตเราจะได้สมาธิ ตรงนี้ เราไม่ปรารถนาสมาธิแต่มันก็ได้เป็นขณะขณะนะ ขณะใดที่เรารู้สึกตัวขณะนั้นเราก็มีสมาธิ สมาธิแบบลืมตา นะโยม นี่แหละคือสมาธิในทางพระพุทธศาสนา คือใช้ชีวิต ดำรงชีวิตเป็นอยู่ปกติมีสมาธิ ไปในในการงานของเรา เมื่อเรามีสมาธิมีจิตมีความภาคเพียรมีความรักในสิ่งที่ทำแล้วเนี่ย สิ่งที่สำคัญมากที่สุดคือ การจะทำอะไรเราต้องมีการ วางแผนก่อน ที่เรียกว่าวิมังสา วางแผน คิด เป็นระบบนะโยม จิตของเราเนี่ย สิ่งใดที่ควรคิดก็ควรคิดนะโยม แต่คิดในทางที่ถูกต้องคิดที่เป็นสัมมา คิดยังไงที่เรียกว่าคิดชอบนะเห็นไหม พระพุทธองค์สอนเรื่องอะไรสัมมาสังกัปปะ ก็คือความดำริชอบ ความคิดชอบ ไม่ใช่ไม่ให้ไม่คิดนะโยม คิดยังไงคิดวางแผนก่อน ที่เราจะทำอะไร เพื่ออะไรโยม เพื่อจะให้มันผิดพลาดน้อยที่สุดใช่ไหม การที่เรามีความคิดรอบคอบก่อน คิดก่อนทำคิดก่อนพูดนะ มันก็ทำให้เราผิดพลาดน้อยลง เมื่อเรามีความผิดพลาดน้อยลงเราก็ไม่ต้องเสียใจใช่ไหม อืมไม่ต้องเสียดาย ว่าทำไมเราถึงพูดอย่างนั้นไป ทำไมเราถึงไม่ทำก่อนนะ มันจะไม่มีอยู่ เขามีการวางแผนก่อนคิดจะทำก่อน อืมแล้วก็วัดผลนะการปฏิบัติธรรมต้องวัดผลกับใจตนเอง ความรู้สึกตัวในปัจจุบันนี้สติเราเกิดต่อเนื่องไหม เราลืมกายมากไหม เราทิ้งใจไปอยู่ไหนเป็นการวัดผลนะ อาตมาจะพูดเนี่ยให้เน้นย้ำบ่อยๆเรื่องการ รู้กายรู้ใจ เดี๋ยวครั้งต่อไปจะพูดเรื่องของ ทำไมถึงดูกายแล้วเป็นอย่างไรดูใจแล้วเป็นอย่างไร นะ เมื่อเรามีการรู้อยู่นี้บ่อยๆมันก็แก้ไขได้ แก้ไขกายได้ แก้ไขยังไงกาย ร่างกายเกิดมาแล้วแก้ไขยังไง ก็คือการแก้ไขให้มารู้ เอาจิตนะเอาสตินะมาคุมไว้ที่จิต มารู้มารู้ไว้ที่ร่างกาย กายอาบน้ำเราก็รู้ ไอ้โยมปฏิบัติง่ายไหม กายเช็ดตัวเราก็รู้ กายกำลังล้างก้นเราก็รู้กายกำลังขับถ่ายเราก็รู้เนี่ย ก็คือการแก้ไขกายนี่คือการแก้ไขกาย ไม่ใช่ไปตัดกายนะโยม ให้มีการระลึกอยู่ไปที่กาย ทำสิ่งใดก็ดูไปที่กาย แล้วก็แก้ไขปรับปรุงทางจิตใจ ใจของเรามีบุญมากพอหรือยัง ใจของเราจะมีความตนีอยู่หรือเปล่า ใจของเราจะมีความโกรธความชังความเกลียดหรือเปล่า ใจของเรามันอ่อนโยนหรือยัง มันก็ดูในดูใจเขาเรียกเป็นการดูใจ เพื่อปรับใจ ไปสู่ทางที่ที่อาตมาบอกเบื้องต้นว่า ไปสู่ความสำเร็จ ภายในจิตใจ ทั้งหมดเนี่ยที่อาตมาจะให้ สำหรับโยมในวันนี้ ในการ ปฏิบัติคือเครื่องมือ หนทางที่จะพาโยมทั้งหลาย ไปสู่ความสำเร็จทางด้านจิตใจ และขอความสุขความเจริญในธรรม จงมีแก่ทุกทุกคน